ค่ะมาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้ว วันนี้เราจะมา เล่นเกม Squid จุดๆๆให้ทายเอาละกันนะคะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนจะเห็นหน้าปกคลิป เดี๋ยวเราจะพิมพ์บอกต้นคลิปแล้วถ้าใครเห็นหน้าปกคลิปก็ ถ้าใช้ โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมก็ก๊อปมาใส่ได้เลย ใต้คอมเมนต์บอกว่า Squid และอะไรต่อ อันนี้เรามาเล่นเกมใน Squid จุดๆๆนะ <laughs> เราก็ปลดล็อกตัวละครนี่นี่นี่ นะ เราก็ได้ตัวละครนี้มาด้วยนะ อันนี้ฟรีอันนี้ เอ้ย เราปลดล็อกตัวนี้ กับตัวนี้มาสองตัว ตัวอื่นก็100 บาทนะ เราใช้ตัวนี้แล้วกันเนาะ ชื่อเราดูสิคะ <laughs> 456เป็นพระเอก อันนี้เป็นเกมที่มีผู้เล่น 32 คน อันนี้เป็นเกมที่มีผู้เล่น 24 คนนะคะ เป็นเกม อ่ะ ย้ายหน่อย A E I O U แต่มันเป็น one two three stop นะคะ อันนี้เป็นเกมไม่ใช่แกะน้ำตาลนะ ให้แบบอยู่ตรงนั้นแล้วก็เดินเดินเดินไป แล้วก็ชักเขยอแล้วก็แบบพูดคุยกัน แล้วก็ ด่านกระจก แล้วก็ด่านเป็นหัวปลาหมึกนะ เราจะมาเล่นเกม คุยกันก่อนเนาะ แบบด่านคุยกัน เรื่องนี้เราถนัดเนาะ เพราะว่าเรา มันมีล็อบบี้ด้วยนะนี่เป็นล็อบบี้เข้ามาที่ล็อบบี้ เอ้า มีคนหนึ่งคนดูข้างบนสิคะเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ ดูตรงนี้ที่เนี่ยที่กลมๆ อ้าวมาแล้วสองคนสวัสดีเพื่อนเราอยู่กันสองต่อสองอ้าวมาแล้ว นี่เป็นล็อบบี้นะคะ น่ารักมาก ขึ้นได้ด้วยนะ เอ้ยอุ๊ยอ่ะขึ้นมาแล้ว ไม่ต้อง อันนี้ก็สามารถอ่ะลงมาได้เนาะเก้าอี้อะไรก็นั่งได้จริงหมดเลย แต่สไลเดอร์สไลด์ไม่ได้มันติด นี้นั่งได้จริงนะ แต่ที่นั่งได้จริงที่เราแบบชอบที่สุดน่าจะเป็นอันนี้เนาะ เดี๋ยว น่าจะเป็นเนี่ย ทรายเนี่ย ทรายน่ารักกุ๊กกิ๊กมาก น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นจุดเกิด จะเกิดแถวๆนี้แหละ สไลเดอร์นี่ก็เล่นได้จริงนะ อันเนี้ยเล่นได้จริง หน้าล็อบบี้สวยมากแล้วอันนี้ก็จะเป็น แบบ เก้าอี้นั่งที่นั่งได้จริง แล้วอันนี้คือกดนะอยู่ตรงนั้นกด อ้าว นี่เข้ามาแล้วเป็นด่านพูดคุยกัน เหมือนแบบ อ่ะเข้ามา แล้วต้องมายืนที่หน้านี้เนาะ ก็จะมีเลขให้ ด่านนี้เล่นไม่ค่อยเก่ง ต้องดูเลขข้างบนเนี่ยค่ะ สีแดงอะ่ะ ต้องดูสีแดงกับสีเขียวตลอด อ่ะ คลิปนี้มี EP 2นะคะ 3ก็ต้อง2 2ก็ต้อง1เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง2ก็3 1ก็2 1ก็2อ่ะถูกแล้วค่ะ1ก็2 5ก็6 4ก็5 3 2 1ก็2ได้1 2มาแล้ว เพื่อนอย่าบังดีชื่อโคตรบังอ่ะ1 2 5ก็6นี่4 3 2 1ก็ต้อง2ตรง ตรง ใครมันใส่4นี้เนี่ยต้องดูข้างบนนี้นะคะ เลขสีเขียวๆ5ก็6 3 2ได้2อ่ะ2ก็3อ่ะเปลี่ยนแล้วเนาะแก้ไม่ได้อ่ะ1 2โอ้ยกดไปมั่วๆไปเลยทุกคน เราคิดว่า ด่านนี้ เรามีให้พูดคุยกับเพื่อนด้วยเนาะ ออกเลยนะทุกคน อันนี้อ่ะเล่นให้จบนะ มี EP 2นะคะ โอ้ย2 3เพื่อนเราก็ช่วยกันเลยเนาะ ไม่ช่วย5 6 4 3 2 1 2ก็3 1ก็2โอ้โห เพื่อนนี่ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงมองไม่เห็น เดี๋ยวแป๊บแป๊บ3 4โอ้ย1ก็2เหลืออีก8วิแก้ให้สำเร็จทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง7 7 7 7 1โอ้ย5 6 5 4 5 3 4 2 3โอ้โห ไม่รอดนะคะกลายเป็นแฮมเบอร์เกอร์ต่อไปเราจะมาเล่นด่านชักเขยอซึ่งด่านนี้ก็ไม่เล่นบ่อยนะ เราจะเล่นด่าน กระจกกับปลาหมึกเนาะเป็นหมุนๆนะปลาหมึกมันจะเป็นหมุนๆนะเรา EP 2เราจะเอาด่านกระจกกับปลาหมึกนะคะ แล้วก็ A I O U แต่ว่าเขาเรียกว่า one two three stop แต่ด่านนี้ขอชักเขยอก่อนนะครับ ชักเขยอแล้วก็ เอานี่ชักเขยอไม่สามารถหันมุมมองได้นะคะ ต้องกดอย่างเดียวต้องช่วยเพื่อน ถ้าเราไม่ช่วยดึงเนี่ย เราต้องกดปุ่มสีเขียวให้ทันเนาะอ่ะกดปุ่มสีเขียวให้ทัน ปุ่มสีเขียวให้ทันนะ กดให้ทันนะ กดให้ทันก่อนจะดับไปนะ อ่ะ ให้กดเนาะ ก็ต้องใช้สมาธินิดกันหนึ่ง ทุกคนแล้วก็กดกดกดไปนะ แตะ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 โอ้ยเร็วมาก อะไรเนี่ย โอ้ยทุกคน ตอนนี้ก็อาจจะได้ยินเสียงดังๆหน่อยเนาะ เพราะเรามือกดรัวมาก โอเค เราชนะนะครับ เราเล่นด่านนี้ ด่านนี้กัน เราจะมาเล่นด่านนี้กันบ้าง เฮ้ย เอาไป EP 2ไหมอ่ะ เล่น EP นี้เลยละกัน เล่นเลยเนาะ แต่ว่าเล่นเท่าไหร่มันก็ไม่ได้เงินเนาะ EP 2 เราจะเอา One Two Three Stop กระจก แล้วก็ด่านปลาหมึกบนบุญ แล้วก็ด่านที่มี 32 คน ตอนนี้มันเข้ายากมาก ต้องตัดนะคะทุกคน ตัดกัน ทุกคนมาถึงแล้ว แต่ว่าล็อบบี้เขาอะจะไม่เป็นแบบนั้นเนาะ ล็อบบี้เขาก็จะเป็นแบบ จะเป็นแบบเนี่ย ท้องฟ้าก็สวยเนาะ เราไม่ได้เข้าไป เดี๋ยวเข้าไปประตูก่อน เข้าไปในประตู เลือกเดาประตูนะคะ อ้าว เราได้สามเหลี่ยมทุกคน มีหัวใจดาวแล้วก็วงกลมนะคะ เราได้สามเหลี่ยม เพื่อนเอามีเรากับเพื่อนแค่สองคนแล้วนะ ต้องค่อยๆไปนะ ทุกคน เดินพลาดนิดนึงไม่ได้เลยนะ โอ๊ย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  ทุกคน โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ แล้วถ้าชอบจริงๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปนี้พรุ่ง เอ้ย ไม่ใช่พรุ่งนี้ EP 2 เราจะมาเล่น One Two Three Stop แล้วก็อันนี้ แล้วก็ด่านกระจก แล้วก็ด่านที่มี 32 คนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บาย โนสปอนนะ